นี่พี่ต้องทำเองทุกอย่างเลยเหรอ
ตั้งแต่อีลำยองไม่อยู่กูก็ทำเองทุกอย่าง ใจกูอยากจะเปิดรับสมัครลูกน้องอีกคนนึงนะเว้ย
อืม
ขาวสวยหมวยอึมโสด กู กูไม่รับลูกน้องแล้วนะ
ตั้งแต่ ปิดรับสมัครเลยเหรอ
ปิดรับสมัคร กูทำคนเดียวนี่แหละ
โอ้ยพี่ นี่พี่ต้องทำเองทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่สิตั้งแต่
พี่เหนื่อยไหมล่ะ
เหนื่อยอะดิ ตั้งแต่อีลำยองไม่อยู่กูก็ทำเองทุกอย่าง ใจกูอยากจะเปิดรับสมัครลูกน้องอีกคนนึงนะเว้ย
อืม
แต่ต้องรับคุณสมบัติกูไว้ได้นะเว้ย
มีอะไรบ้างอะพี่
ขาว ขาวสวยหมวยอึมโสดฮะอกตึงรูฟิต มึงว่าจะดีเหรอวะ ถ้ากู
มึงทำอะไรของมึงฮะ
เออ
เรียบร้อย
อะไรของมึง
กูไม่รับลูกน้องแล้วนะ
ปิดรับสมัครเลยเหรอ
ปิดรับสมัคร กูทำคนเดียวนี่แหละ เอ้ย
อ้าวเจ๊เจ๊ทำอะไรกินอ่ะ
เอาว่าไง ผัดเผ็ดกบ
อืม
แม่งเหมือนกิ้งก่าเลยไอ้สัตว์ลืมกูเลยนะ
หรือมึงจะเอา
เฮ้ย เฮ้ย มึงแสดงเหมือนสมจริงมากเลยอ่ะไอ้เหี้ยกูเป็นระแวงไปหมดแล้ว โอ้โห.